สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊คโอภาสโอภาสกเดชเพชรเกษมแปดหนึ่งหนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมอีกคนหนึ่งที่เขาสอบติดตัวจริง เป็นนักเรียนจ่าอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนักเรียนจ่าอากาศอานนท์จิตเจริญนะครับอยู่เหล่าทหารแพทย์ครับ
ครับ เอาน้อง น้องอานนท์สอบติดเหล่าแพทย์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทหารแพทย์เลยใช่ไหมโอ้ครับดีครับเดี๋ยวอันนี้เป็นผลสอบนะครับ
ครับ
นี่ผลสอบในตะกร้อนเลย อานนท์จิตเจริญนะครับ สอบติดเป็นนักเรียนจ่าอากาศตัวจริงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ตอน อ่ะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์มีคำถามนะครับ อานนท์มาติวที่นี่กับอาจารย์จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาติวที่นี่จริงนะครับ
ครับแล้ว วิชาการที่นี่แน่นไหมครับ
แน่นครับเรื่องท่องจำครับดีเลยครับ
ครับ ครับแล้วคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะเป็นยังไงบ้าง
โอเคเลยครับ
ครับไปประยุกต์ใช้ในการสอบจริงได้เลย
ได้ครับ
ครับแล้ว อาจารย์ขอคำถามระหว่างอ่านหนังสือเองกับ มาติวที่ค่ายเรียนสดที่ค่ายอันไหนดีกว่า
ถ้าคนไม่มีความรู้พื้นฐานก็แนะนำมาติวครับ
ครับ แล้วน้องอานนท์นี่จบสายวิทย์คณิตมา
ใช่ครับ
จบจากโรงเรียนเลยนะครับ
โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาครับ
อ๋อโรงเรียนวัดวัดไร่ขิงจบสายวิทย์คณิต
ครับ
ครับแล้วคำถามสุดท้าย ถ้าเราอยากสอบติดเป็นนักเรียนจ่าอากาศตัวจริงนะ จะแนะนำน้องๆอย่างไร
แต่แรกนะครับก็คือต้อง
ครับ
สอบอังกฤษให้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับถึงจะผ่านเข้าไปได้
อ๋อ เน้นภาษาอังกฤษสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับที่
ใช่ครับ ถ้า ถ้าวิชาการไม่ได้พอก็แนะนำมาติวใกล้ๆบ้านหรือมาติวที่โอภาสคาเดตเพชรเกษมแปดหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อครับผม ครับแล้วจะมีทิ้งท้ายเทคนิคการอ่านหนังสือการออกกำลังกายไหมทิ้งท้ายให้น้องๆนะครับ
ก็แนะนำนะครับเรื่องการอ่านหนังสือก็จดจำให้ดีครับอ่านทบทวนทำข้อสอบเก่าๆเรื่องการออกกำลังกายนะครับก็
ครับ
ฟิตร่างกายเยอะครับแนะนำถ้าโทรศัพท์เลิกเล่นได้ก็
ครับ
เลิกเล่นเลยดีกว่าครับเอาอนาคตตัวเองก่อนครับ
ครับ ครับผม
ออกกำลังกายถูกวิธีกินอาหารที่มีประโยชน์นอนให้พอครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ